อ้าวคลิปนี้ครับเราไปอ่างศิลาเพื่อไปกินติ่มซำที่ขึ้นชื่อโกอันนั่นเองนะครับ ไปถึงก็ แค่ปากซอยจริงหรือชลบุรีเนี่ยไอความหิวเนี่ย แล้วก็ลองไปดูนะ ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดจริงหรือเปล่า พอไปถึงก็ถึงเที่ยงแล้วเริ่มสั่งอาหารกันเลย ครับเริ่มจากตำติ่มซำต่อด้วยมักกุเต๋มีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นโจ๊กนี่ก็ห้ามพลาดทีเดียว จากนั้นแล้วก็เลือกตามชอบแต่ต้องระวังเรื่องหนึ่ง อย่าสั่งเพลินนะครับ เพราะไม่งั้นจะทานไม่หมดเหมือนเรานะ มันเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าลูกเขาคำโตๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างรวมกันแล้วก็จะเป็นเยอะ แต่ละคำเนี่ยฉ่ำๆอร่อยนะเต็มปากเต็มคำแล้วครับ มันก็มีนะครับ อร่อยมาก ต้องลองไปดูนะครับ แล้วแต่ละคำนี่สมคำล่ำลือนะ อร่อยตบท้ายด้วยต้องซาลาเปาทอดใส่เยิ้มๆนะครับ อิ่มท้องแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อได้ สวัสดีชลบุรีครับ